สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะย้อนความเก่าเล่าความหลังอีกสักดอกหนึ่งพี่น้อง นะครับ เป็น แปลงมันนะครับ พันธุ์นี้ยังก็ละลืมลืมซื้อเป็นมันพันธุ์ มังกรขาวครับอายุปีหนึ่งครับเขาปลูกแต่เมษาเนี่ยเมษาหกหกครับ บัดนี้มันได้เวลากู้แล้วนะครับจังว่าบ่ท่วมกันครับโอ้ยพันมันก็สิบ่ได้สิเหลือบ่บ่เกษตรออกเว้ย นะครับเพราะว่ามันลาแล้วล่ะแล้วก็ได้ปลูกนะครับบาทหกสิบพี่น้อง เนี่ยนะครับเป็นนี่เป็นบรรยากาศที่ ปลูกก่อนนะครับ นี่จักเดือนกว่านี่แหละบางพี่น้องเลยพามาย้อนเบิ่ง ตอนนั้นผมก็สำรวจมาเป็นระยะนะครับ แปลงนี้นะครับบ่หลายดอกมั้งสี่หาไร่เนี่ยมั้งครับ นะครับ เป็นมังกรขาวนะครับ ตอนนั้นช่วงเมษาหกครับ ผมหาคลิปไอ้เก่าไม่เจอไอ้ช่วงที่ปลูกน้องชายไปปลูกนะครับ นี่นะครับ นี่จักเดือนนึงนี่ละตอนนั้นนะครับก่อนผมสิลงกรุงเทพผมก็แวะมาถ่ายเนาะ โอ้แป๊บแป๊บเดียวปีแป๊บแป๊บเดียวเร็วครับพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยเท่าเดียวเลยนะครับครั้งเดียวนะครับพี่น้องนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาตินี่แหละครับ บางท่านก็โต้แย้งว่าเอ๊ะ มันปลูกมันมันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือง่ายครับของเรามันมันมันปลูกแต่อ้อยนะแต่ว่าปลูกมันก็ปลูกปล่อยไว้อย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยแล้วก็จบนะครับ มาท่านได้ใส่ตอนนี้ตอนอายุอายุเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับอ้าวมานี่มันใหญ่มาจากหน่อยเห็นบ่พี่น้อง สิบหกแปดแปดมั่งตอนนั้นไปใส่เนี่ยนะครับ ทีมงานจตุรงค์การเกษตรลุงคุณครับ ลุงคุณเพิ่น อ่ามาเฮ็ดมาค้ำให้กับพญแยมนะครับ มือนั่นจำได้อยู่มือนั่นว่าใส่กับน้องนัดอีกคนหนึ่งน้องนัดต้องไปใส่บุ ฉากตัดลุงนัดออกไอ้ตัดน้องนัดออกนะครับเอาลุงคุณมา เนี่ยนะครับเห็นไหมครับระหว่างที่มันแตกกอ ยังไม่แตกกอกับพอมันเป็นพุ่มขึ้นมาเห็นไหมมันต่างกันนะครับ เห็นมันห่างๆนะครับพอมันโดนน้ำฝน นะครับโดนปุ๋ยเข้าไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นช่วงเนี่ยแหละเป็นช่วงขวบเดือนนี่แหละนะครับเป็นช่วงหน้าฝนนี่แหละครับที่เรามาเอาหุ่นมั่นนะครับ ตอนนั้นยังตั้งร่องมันนะครับ ยังไม่ใช่รถไถเล็กเข้าไปนะครับ วันนั้นฟ้าร้องครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ยผมเลยเข้าไปนั่งอยู่เถียงหน้า ก็เลยได้เก็บบรรยากาศจังซี่แหละครับมา อาจจะย้อนหลายเบิ้งนะครับให้เบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยๆว่าปีนึงเนี่ยผมผมเก็บคลิปแต่ละแปลงเนี่ยนะครับ เก็บไว้ดูหมดนะครับแล้วก็จะมาดูตอนเก็บละทีนี้นะครับ ยกเว้นว่าแปลงไหนผมไปไม่ทันนะครับ ก็จะไม่ได้เก็บนะครับนี่เป็นบรรยากาศความเดิมอยู่นะครับ ก็นำมาเล่า นะครับฝนที่แล้วนะเอาบอกง่ายๆนะครับคิด เป็น นี่แหละครับข้อดีของการทำ YouTube เราก็ได้ รำลึกความหลังมาเบิ่งเอ้าเราทำอะไรมาในรอบปีที่ผ่านมามานั่งดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับฝนตกสมัยเหมือนนั้นพี่น้องฟ้าห้องย่านเลี้ยวฟ้ากันเขา ไปเถียงหน้า นี่แหละครับนี่บรรยากาศเมื่อสัก อ่า ก่อนสงกรานต์นะ หรือสงกรานต์นี่แหละพี่น้องผมไปถ่ายเก็บเนี่ยนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ไอ้เบิงหัวมันพาไปขวดเบิงหัวมัน ตอนนั้นยังได้กล่าวถึงเกษตรรอบอยู่เลยนะครับ ว่าคลิปใดที่บ่ขวดหัวมันเนี่ยบ่แม่นเกษตรรอบ <laughs> นะครับช่อง จตุรงค์กับสิพาไปขวดเฮือนแหละพี่น้องอะไรคือขวดมัน ก็คือการนั่นนะครับเอาหัวมันเปิดหัวมันให้พี่น้องดูนะครับ ใหญ่พี่น้องครับเราว่าใหญ่เลยครับหัวมันขวบปีหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่เบิ้งของแท้นะ นะครับ นี่ครับตอนนั้นผมไปขุดออกมาอยู่พี่น้องใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ยาวใหญ่มังกรขาวเนี่ยนะครับ อายุปีหนึ่งถ้าถ้าเขาเก็บไว้ถ้าอดทนพ่อเนี่ยนะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่า อย่าฝ่าเพจให้มันราคาตกนะครับ ตอนนี้เสียดายอยู่มันเสียดายอย่างเดียวมันบาทหกสิบพี่น้องเอ้ยนะครับบาทหกสิบสตางค์ในน้องไส้วาจังสันนะครับ เนี่ยนะครับก็เลยเป็นบรรยากาศของแปลงโดยทั่วไปนะครับไม่ไม่ได้โกหกนะครับก็ให้ดูนะครับบันทึกไว้แล้วนะครับว่า จะพามาดูนะครับ ปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องบรรยากาศ การขุดนะครับตอนขุดมันไม่หลายดอกพี่น้อง มันอยู่จากหานาทีนี่แหละนะครับก็เลยเอามาให้เบิ่ง ก่อนที่สรุปความว่าปีนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาไปเบิ่งพยายามขุดขึ้นมั่นครับเอาขุดมั่นขึ้นครับเอา พุ่นแต่ผมสิปล่อยเสียงเศร้าอ่อนฟิล์มไปเรื่อยๆเด้อมันมีเสียงน้องไส้ลงภาคทับอยู่
โอ้ ไหวบ่น้อนี่ไหวบ่น้อ
มันธรรมดาได้พี่น้องคุณ
เออ
พยายามยกบ่ไหวอ่ะ
ว่าแม่มันตัวนี้พุ่นน่ะโอ้
มังกรขาวปีหนึ่งเด้อครับ ภาพสิบ่ชัดปานใดแต่ว่า
อืม
ก็พอไปได้ นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งรถเบิ่งรถนี่ความยาวของมัน
เอา เอา
มันจะแตกต่างจากไร่ข้างเคียงนะครับที่เขาเก็บเกี่ยวก่อนเรานะครับเห็นป่ะ
เออ มาจวมซอยเด้อรุ่น <laughs>
แต่ว่าเขาก็ขาดทุนหรอวะ
ลุงคูณเอ้ยมาจวมซอยเด้อลุงคูณ
ราคาบ่ได้พี่น้อง ผมพยายามยกบ่ขึ้นเนาะ เป็นไงครับ <laughs> ดูแล้วครับ อ่านะครับรถไถทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรลุงคุณวะครับขอมานะครับ สังเกตเบิ่งหัวมันครับ ผ่านนะผ่านแน่นอนครับแต่ว่าเสียดายเรื่องราคาครับ อย่างที่ผมบ่นพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องของ ความตกต่ำของมันสำปะหลังนะครับ เอทานอลส่วนหนึ่งก็มีส่วนนะครับเพราะว่าเขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันเอทานอลที่นี่มันบ่ถูก ซื้อเข้าไปในตลาดนะครับเนื่องจากว่ามันความผันผวนในราคามีสูง นะครับมันก็มีผลครับ เกิดผลทางการเกษตรเฮามันสำปะหลังกับอ้อยมีแน่นอนครับถ้ารัฐบาลไม่อุดหนุนสินค้าเกษตรนะครับจำพวกแก๊สโซฮอล์นะครับจากแนวน้ำมันพื้นฐาน อี ยี่สิบ เนี่ยลดไป อี สิบ ปั่นป่วนอีกคือเก่าเลยพี่น้องนะครับ แต่ก็รอดูปีหน้าอ่าไม่ใช่ปีหน้าเดี๋ยวรอ เนี่ยสิงหาเนี่ยครับพอมันปีออกเนี่ยดูสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ เอานี่เบิ่งหัวพี่น้องผ่านอยู่ บ่ผ่านแต่ราคาเท่านั้นแหละ นะครับ คุณคุณนะครับรถไถ มาแก้ไปส่งลงอ่า ร้านไหนนะครับ หัวมันพันแต่ราคาบ่พันนะครับเรื่องของเรื่อง เสียดายอยู่พี่น้องมากู้ตอนมัน ราคามันตกต่ำมันนะครับ แต่ก็ต้องเก็บไปเดี๋ยวมันจะเน่าครับมันสิเน่าทั้งแดดสิเน่าทั้งฝนแหละครับ มังกรขาวอายุหนึ่งปีนะครับ แต่เอานี่ครับว่าปันไหนหรอวะ มันอยากส่งห่างๆเนี่ย แต่โดยโดยโอเค โดยรวม นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ได้อยู่
เอ้า
ร้อยหนึ่งสิเป็นตีเป็นคะแนนนะ
แม่นอีหนังฮะนี่
นะครับ ดูบรรยากาศในไร่ช่องของช่อง เอ่อ YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ
มันงามงาม
เป็นบรรยากาศเก็บกู้มันแล้วเอาเว้ย นะครับ
นี่ขึ้นแล้ว
พันมันสงสัยสิเบิดแล้วล่ะ นะครับ
นี่ขึ้นเทิงรถแล้ว
เดี๋ยวไอ้จะเอาไปใส่รถไปแห่ก่อนขากลับ นี่นะครับไปดูว่าเพราะมันขึ้นรถแล้วมันว่ามันหัวหน่อยๆมันบ่หน่อยได้พี่น้องนะครับ เข้าท่าอยู่ครับ แต่ว่าคุณพ่อก็บอกว่ามันผสมกับเจ็ดสองผมว่ามันแมนว่าน้องบอกว่ามัน มังกรขาวก็คักแล้ววะ นะครับ เนี่ยนะครับโอเคอยู่ครับโดยร่วมผ่านอยู่ บ่ผ่านแต่เรื่องอันราคานะพี่น้องนะครับ ก็ ติดตามกันครับ มึงหัวมันสำปะหลังได้สำได้เก่าสำนั่นแหละพี่น้องแต่ก็สิเด็กว่าปลูกมันคือเก่าแหละครับแต่ว่าต้องปรุงดินก่อนนะครับ หากข้อปลูกเลยบ่ได้ ต้องเอาขี้แกบไก่ต้องเอาปุ๋ยคอก มาผสมเห็นแล้วครับแปลงแปลงที่ลงห้วยบงเก้าศูนย์เนี่ยไปบ่ได้เลยพี่น้องเลย นะครับไม่ไม่เจริญเติบโตเลยครับ ถ้าหักคอปลูกกับภาษาในในภาษาพื้นถิ่นเนี่ยคือคือไถมันออกปุ๊บแล้วก็ปลูกมันซ้ำอีกเนี่ยนะครับต้องต้องต้องปรุงดินก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันสิหัวข้อเราแค่แร่นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งละ ทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรกำลังนั่นครับ สรุปบ่เปลืองเด้อพี่น้องใส่ปุ๋ยเท่าเดียวเองนะครับแทบจะไม่ได้ ทำอะไรมันเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับมันคืออ้อยได้อ้อยสามเทื่อผลได้ นะครับก็ทำให้เราประหยัดงบประมาณไปได้นะครับ เนี่ยก็นำบอกนำมาบอกเล่าเก้าสิบ กู้เลยเด้อครับเกษตรออฟเอ้ยกู้แล้วพี่น้องแปลงที่จับตามมาอยู่ตลอดนะครับ หัวผ่านแต่ราคาไม่ผ่านนะครับ หัวผ่านแต่ราคาไม่ผ่านย้ำ บาทหกสิบสตางค์โอ้ยมันสิเกี่ยวอย่างครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่ากระซุงก็อ้อยหรอวะ แต่อ้อยมันก็สิได้เงินเพิ่มเด้ นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ครับ ติดตามนะครับผลงานทางด้านการเกษตรนะครับ ในรูปแบบของไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังและนาข้าวนะครับ เดี๋ยวช่วงลงหน้าจะไปไทยปีนี้บ่ได้ไปจับหน้าของเจ้าของเลยนะครับจักเป็นยังไงน้องเพิ่นวัน บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อนะครับ จัดเลี้ยงครับจัดเลี้ยงมังกรขาวอายุหนึ่งปีนะครับเบิ่งหัวรถพี่น้อง นะครับผ่านแต่บ่ว่า แต่ราคาบ่ผ่านนะครับ นี่เป็นมั่นของช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ของน้องชายนะครับ หามาให้เบิ้งนี่แหละไปท้ายแต่ของผู้อื่นบัดนี้มาเบิ้งของไร่ของเราเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ